สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นสูตรปักหลัก10ล่าง เด่นตัวเดียวนะครับซึ่งเป็นสูตรเดินนี้ที่ผมจะมาคำนวณ ไว้ชมกันสำหรับท่านผู้ชมท่านที่ติดตามกันนะครับก็จะเป็นแนวทาง งวดวันที่1กุมภาพันธ์2567นะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมานะครับจะมีสูตร เทียบชนนะครับ10ล่างนะครับที่ได้ตัวเด่นคือ9เนาะแต่มันเข้าตัวรองนะครับให้ตัวรอง6นะครับเข้าหลัก10ล่างนะครับ ซึ่งตัวรองได้ก็จะมี2ตัวคือ6กับ1นะครับซึ่งมันเข้าเต็มๆเลยนะครับแต่ว่าในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาคำนวณให้ดูกันนะครับส่วนที่เป็นสูตรนะครับ เด่น10ล่างนะครับตัวเดียวนะครับอันนี้จะเป็นสูตรตัวเดียวนะครับที่ผมจะมาลงให้ดูกันเป็นงวดแรกนะครับงวดนี้เราจะได้ชมสูตรนี้พร้อมกันเป็นงวดแรกนะครับสถิติสูตรนี้นะครับก็เป็นสูตรที่เข้าหลัก10ล่างมา4งวดติดนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นสูตรนะครับตัวเดียวนะครับงวดที่แล้วเด่น6นะครับจะมี6กับ9นะครับก็คือสูตรนี้ที่ยังเข้าอยู่นะครับที่ได้6เนาะมันออก6 1 6เข้าหลัก10นะครับ ซึ่งชุดสรุปนะครับชุดสรุปบนล่างนะครับที่ผมเน้นไว้เนาะก็จะมี9 6นะครับ6 2ซึ่งเพราะว่าเลขวิ่งล่างนะครับที่ผมเน้นก็จะเน้นที่2ตัวเนาะเพราะว่า6กับ9มันคือตัวเดียวกันซึ่งสูตรที่คำนวณออกมาได้ก็9กับ6นะครับได้ครับ9 6กับ9นะครับซึ่งตอนนี้มาที่6 9กับ6 2นะอันนี้ก็เฉียดไปเนาะมันเอา6 1นะครับก็ขอต้องขอไปด้วยนะครับส่วนที่เป็น2ตัวบนนะครับ สูตรที่ได้9 7นะอันนี้คือ ชุดสรุปนะเพราะว่าผมจัดเรียงใหม่เนาะก็เข้าตรงๆนี้ครับ79นะเพราะว่ามีสูตรนะครับเด่น10บนกับหน่วยบนนะครับที่ยังเดินดีอยู่นะครับส่วน3ตัวที่จับให้ไปก็พลาดไปเนาะเพราะว่าหลักร้อยมาที่9นะครับ ก็จะประมาณนี้อันนี้คือข้อมูลในงวดที่ผ่านมานะครับส่วน3ตัวนะไม่เข้านะครับก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ คลิปนี้นะครับ ซึ่งผมก็จะมาจัดให้นะครับส่วนที่เป็นสูตรนะครับเด่น10ล่างนะครับที่ผมทำสถิติย้อนหลังให้ดูกันนะครับมันก็เข้าหลัก10ล่างมา4งวดติดนะครับก็จะเป็นสูตรอันนี้นะครับ สูตรนี้เดี๋ยวท้ายคลิปนี้ผมก็ จะจับคู่เด่นนะครับให้ดูกันนะครับ สถิติสูตรนี้ก็เป็นสูตรนะครับเด่น10ล่างที่เข้ามา4งวดติดนะครับในงวดแรกนะครับคำนวณได้9นะครับออก91นะครับ ต่อมาครับงวดที่2เด่น8ออก85ครับก็เข้าหลัก10ล่างนะครับ ถูกเป็น2งวดครับ งวดที่3ก็ได้8ครับออก89ครับ8เข้าหลัก10ครับถูกเป็น3งวดครับ ต่อมาครับงวดที่4ครับเด่น6ออก61ครับ6เข้าที่หลัก10นะครับ จะเป็นสูตรเด่น10ล่างนะครับตัวเดียวนะครับที่เพิ่งเข้ามา4งวดติดนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำให้ดูกันนะครับสำหรับท่านที่สนใจสูตรนะครับเด่น10ล่างตัวเดียวนะครับแบบนี้เนาะ มาดูกันครับท่านใดที่ชอบนะครับสูตรแนวทางเด่น10ล่างนะครับในงวดนี้มาดูกันครับว่าจะเป็นเลขเด่นนะครับตัวไหนนะครับ พร้อมกับวิธีการคำนวณนะครับ ซึ่งผมก็จะ คำนวณนะครับให้ดูกันนะครับ ที่ผมทำสถิติย้อนหลังไว้เนาะมันก็เข้าที่หลัก10ล่างมา4งวดติดจริงหรือเปล่ามาดูกันครับมาคำนวณอ่านเทียบดูกันได้เลยนะครับ วิธีการคำนวณนะครับก็อันดับแรกเลยนะครับก็ผมจะใช้3ตัวท้าย รางวัลที่1เนาะจะเริ่มนะตั้งแต่ในงวดที่ออก จะเป็น990นะครับอันนี้คือจะเป็น3ตัวท้ายรางวัลที่1นะครับก็ต่อด้วยเลขท้าย2ตัวที่จะใช้ในงวดได้จะเป็น14นะครับถ้าจะ14ซึ่งผลที่ออกคือ91ครับ วิธีการคำนวณนะครับใช้หลักร้อยบวกกัน2ครั้งบวกด้วยหลัก10 2ครั้งบวกด้วย10ล่างแล้วก็บวกด้วย9คงที่นะครับอีกครั้งอันนี้คือเลขคงที่นะครับ นำ8บวก8ครับเท่ากับ16บวก1เป็น10 10ขออภัยครับบวกด้วยหลัก หน่วยล่างนะครับหน่วยล่างเนาะทีนี้ นำมาบวกดูกันครับนำ8บวก8เป็น16 16บวก ด้วยหน่วยล่างที่ได้คือ4เนาะเท่ากับ20 20บวกด้วย9คงที่เท่ากับ29เห็นไหมครับในงวดแรกนะครับเลขเด่น10ล่างที่ทำได้คือเลข9ซึ่งเป็นเลขคี่นะครับผลที่ออกคือ91ครับ9มาที่หลัก10ครับในงวดแรกที่สูตรเริ่มเข้าจะเป็นงวดนี้นะครับ ต่อมาดูงวดที่2นะครับในงวดที่2ครับที่ผมคำนวณได้นะครับสถิติที่มันเข้ามาหลัก10ล่างเนาะเด่น8ครับในงวดที่2ผลที่ออกคือ85ครับจริงหรือเปล่ามาคำนวณเทียบ ย้อนหลังดูกันครับ ในงวดที่2ครับทีนี้ก็นำ3ตัวท้ายรางวัลที่1นะครับที่ออกจาก990เอามาตั้งคำนวณเลยนะครับก็จะเป็น0 9 7ล่างออก91นะครับ วิธีคิดใช้หลักร้อยบวกกัน2ครั้ง10บนบวกกัน2ครั้งหน่วยล่างแล้วก็บวกด้วย9ซึ่งเป็นเลขคงที่นำ8บวก1เป็น9 9บวก9คงที่เท่ากับ18ครับเด่น8ตัวเดียวที่หลัก10ล่างผลที่ออกคือ85ครับ8มาที่หลัก10ครับในงวดที่2นะครับที่มันออก85ครับก็เป็น2งวดติดนะครับ งวดต่อมาก็จะเป็นงวดที่3ก็ได้ตัวเดิมคือ8ครับในงวดนั้นนะครับ เลข8มาที่ตำแหน่งเดิมนะครับมันออก89ครับทีนี้มาคำนวณย้อนหลังดูกันครับว่าทำได้แบบนี้จริงหรือเปล่านะครับจะตรงตามที่ผมนำสถิติย้อนหลังไว้ไหมนะครับ วิธีการคำนวณนะครับทีนี้นำ3ตัวท้ายรางวัลที่1ที่ออกจาก097เอามาตั้งคำนวณต่อครับก็จะเป็น757ครับ757เลขท้ายจะเป็น85นะครับ วิธีการคำนวณนะครับใช้หลักร้อยบวกกัน2ครั้ง10บนบวกกัน2ครั้งหน่วยล่างบวกด้วย9คงที่4บวก4บวก5เป็น9 9บวก5เท่ากับ14 14บวก19 19บวก9คงที่28ครับ ฉะนั้นในงวดที่3ก็ได้ตัวเดิมคือ8ครับซึ่งในงวดที่3ก็ผลออกคือ89นะครับ เลขเด่น10ล่างที่คำนวณมาได้8ก็เข้าที่หลัก10ล่างนี่ครับ ต่อมาครับก็จะเป็นงวดที่4ที่ทำได้นะครับมันได้ตัวเด่นคือ6นะครับได้6นะครับออก61นะครับ วิธีการคำนวณนะครับ มาคำนวณดูครับว่าจะตรงตามที่ผมทำสถิติย้อนหลังไว้จริง หรือเปล่านะครับมาดูกันครับ ก็นำ3ตัวท้ายของรางวัลที่1ที่ออกจาก757เอามาตั้งคำนวณครับก็จะเป็น544นะครับ ที่ออกจาก757จะเป็น544ส่วนเลขท้ายจะเป็นเลข89นะครับทีนี้วิธีคิดใช้หลักร้อยบวกกัน2ครั้งหลัก10บวกกัน2ครั้งหน่วยล่างแล้วก็บวกด้วย9คงที่8บวก9เท่ากับ17 17บวก9นี่26ครับในงวดที่4ได้6ซึ่งเป็นเลขคู่นะครับเลขคู่ก็มาที่61นะครับถ้าเรานำ สู่เด่น10ล่างตัวเดียวอันนี้ จับรูดเนาะรูด6ที่หลัก10นะมันก็จะเด่นที่10คู่ชุดตรงนะครับก็จะเป็น10ประตูตรงนี่ครับโดยที่ไม่ต้องกลับเลยเพราะว่าเรามีสูตรนะครับปักหลัก10ล่างตัวเดียวที่ชัวร์เนาะก็จะเด่นที่10ชุดนะครับจะได้แบบตรงเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเรามีเลขเด่นนะครับตัวเดียวที่มันไม่ชนกันนะครับมันก็จะประกบก็จะเป็นคู่เด่นคู่เดียวเลยนะครับ แต่มาดูกันครับในงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่5นะครับที่ผมจะมาจัดให้นะครับลุ้นกันเป็นงวดแรกนะครับ สำหรับสูตรนะครับเด่น10ล่างตัวเดียวอันนี้นะครับ วิธีการคำนวณก็นำ3ตัวท้ายรางวัลที่1ที่ออกจาก5 4 4เอามาตั้งคำนวณครับก็จะเป็น9 7 9 เลขท้ายจะเป็น6 1ครับวิธีการคำนวณนำหลักร้อยบวกกัน2ครั้งหลัก10บวกกัน2ครั้งบวกด้วยหน่วยล่าง1ครั้งบวกด้วย9คงที่8บวก4 12 12บวก1 13ครับ13บวก9คงที่เท่ากับ22ตัดตัวหน้าทิ้งออกทิ้งไปก็จะ เด่นตัวเดียวคือ2ซึ่งเป็นเลขคู่งวดนี้ก็ได้เลขคู่อีกแล้วนะครับซึ่งมาดูกันครับใน4งวดที่ผ่านมาที่ผมทำสถิติไว้เนาะมันเข้าหลัก10มา4งวดติด ซึ่งหลัก10ล่างนะครับมันก็มาที่เลขคู่นะครับ3งวดนี้นะครับตั้งแต่ ที่ออก85นะครับต่อมาออก89 61งวดนี้ได้2จะมาอีกไหมครับ ท่านผู้ชมคิดอย่างไรคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ สำหรับในงวดนี้เลขเด่น10ล่างนะครับที่ทำได้ นะครับจากสูตรตัวเดียวอันนี้เด่นที่2นะครับ ก็จะเป็นแนวทางนะครับอีกแนวทางหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ทีนี้ผมจะ จับเลข2นะครับลูดที่หลัก10ล่างไว้นะครับให้ดูกันนะครับ10ล่างนะครับ ตัวเดียวนะครับเด่นตัวเดียวนะครับจากสูตรเนาะที่มันเข้าดีนะครับงวดนี้เด่น2นะครับเด่นที่เลข2ถ้า2มานะที่10ล่างซึ่งจะได้คู่เด่นล่างนะที่10คู่ชุด นะครับก็จะเป็น คู่20นะครับ21 22 23 ครับ คู่เด่น24 25 26 27 28 แล้วก็29ครับ ซึ่งมันจะเด่นอยู่ที่10ชุดตรงนะครับปักหลักเลยนะครับ ถ้าเกิด เลข2มาที่10ล่างใน งวดวันที่1กุมภาพันธ์นี้ นะครับ ก็ ลุ้นให้สูตรเข้าต่ออีกงวดนะครับ จะประมาณนี้นะครับ ก็ลองนำไปวิเคราะห์ดูกันได้นะครับกับสูตรที่เรามีนะครับสำหรับแนวทางนะครับเลขเด่น10ล่างตัวเดียวที่ได้นะครับซึ่งมันได้เลขคู่นะครับได้เลขคู่ ทีนี้ ถ้าท่านผู้ชมนะครับได้ดูนะครับได้ดู สูตรเด่นล่างที่มันเข้านะครับสูตรนี้นะครับก็เราก็จับประกบนะครับกันได้เลยนะครับจับชนกันได้เลยนะครับเพราะว่า มันไม่ชนกันนะครับ ท่านที่จะตามสูตรนี้ต่อ ก็แล้วแต่เรานะครับสูตรตัวเดียวนะครับเด่นล่างก็เข้าดีสูตรนี้ก็เข้ามา7งวดติดนะครับ อันนี้ผมลงให้ดูแล้วนะครับก็ย้อนไปดูสูตรได้เลยนะวิธีการคำนวณนะครับสูตรตัวเดียวนะครับสูตรตัวเดียวนะครับเด่นล่างนะครับ ทีนี้ถ้าเรา มาเทียบกับสูตรนะครับทางเดินเลขล่างนะครับที่ได้4ตัวนะในงวดที่ผ่านมานะครับเด่น3 4 5 ออก6 1ก็ยังเข้าเด่นอยู่นะครับ นี่ครับ CD สูตรนี้นะครับก็หลุดไปแค่งวดเดียวนะครับ ถูกมากกว่าผิดนะครับจาก CD ที่มันเข้าเนาะ27 งวดก็หลุดผิดไปงวดเดียวนะครับสำหรับสูตรทางเดินเลขล่างนะครับเข้าทุกงวดเลยนะครับ ถูกมากกว่าผิดแน่นครับ นะครับนี่คือ CD ที่สูตรเข้ามานะครับ ในแต่ละงวดที่ผ่านมานะครับก็ จะประมาณนี้ได้7890นะครับ7890เราก็จะมาที่จับชนกับสูตรนี้ได้เลยนะครับก็เด่นที่4ผู้ชุดนะครับ จับกับสูตร7890ก็จะเด่นแค่นี้20นะครับ27 28 29นะครับ แถมให้อีกคู่ชุดก็จะเป็น25นะครับ อาจจะประมาณนี้นะครับผม ชอบให้ตามนะครับก็ข้อมูลทั้งหมดทั้งมวล เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ อาจจะประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้จะเป็นสูตรย่อยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สูตรเทียบชนนะครับ10ล่างนะครับก็ กดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกให้ดูกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ